สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ ตอนนี้ยืนอยู่กับเจ้าของบ้านสวยๆหลังนี้นะคะ ชื่อคุณอะไรคะ
พี่เลียมจ้า
จ้าคุณพี่เลียมนะคะ วันนี้บริษัทคมสันมาส่งมอบบ้านหลังจากสร้างเสร็จแล้ว
จ้ะ
อยากให้คุณพี่เลียมนะคะ พูดถึงความรู้สึกที่ได้รับมอบบ้านวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือถูกใจมากเลยจ้ะ ทำเสร็จมา2 เดือนครึ่งเร็วมากเลยจ้ะ ทีมงาน10กว่าทีมเนาะ แแบบว่าเขาส่งมาแบบเฉพาะทางนะจ้ะ คือชำนาญเฉพาะทางนะจ้ะ ทำแบบเร็วมากทำเก่งทำเร็วเลยจ้ะ ถูกใจจ้ะแฟนพี่ก็ถูกใจจ้ะ
อันนี้ระยะเวลาก่อสร้างคุณพี่
2 เดือนครึ่งจ้ะ
confirm เลย2 เดือนกว่าได้บ้านสวยขนาดนี้เลย
ใช่เลย เร็วมากเร็วมากงามจ้ะ
ค่ะ
ถูกใจมากเลยจ้ะ
ค่ะ
เขาให้อุปกรณ์ดีน่ะเขาให้แบบวัสดุดีมากเลย
ค่ะ
พวกเขามาดูเขาก็พากันชอบจ้ะ
ค่ะ
มีแต่คนถามเดี๋ยวจะแนะนำให้นะจ๊ะ
ค่ะ
ทีมงานคุณภาพ
ทีมช่างที่เข้ามาให้บริการสร้างบ้านแต่ละทีมคุณพี่มีส่วนไหนอยากติชมบ้างไหมคะ
ดีเมื่อเลยจ้ะทำเร็วทำดีจ้ะไม่มีตีหรอกจ้ะจ้ะ
ถ้า
ถูกใจจ้ะ
มีคนกำลังมองหาช่างสร้างบ้านพี่อยากแนะนำยังไงบ้างคะ
แนะนำให้นี่เลยจ้ะคมสันรับสร้างบ้านจ้ะไม่โกงแน่นอนแล้วก็งานเขาเยอะคนติดตามก็เยอะรับรองได้งานถูกใจแน่นอนได้บ้านสวยแน่นอนจ้ะ
ค่ะ ค่ะพี่ไปเจอบริษัทของเราจากช่องทางไหนคะ
ต้องแม่ไปดูบ้านซอยใกล้ๆเนี่ยจ้ะเขาเคยสร้างแล้วก็ไปขอเบอร์โทรมา
อ๋อ
แล้วพี่ก็เข้าไปดูในเฟซไปดูใน
ค่ะ
TikTok แก
ค่ะ
แล้วก็โทรหาแกโดยตรงเลยจ้ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปทำสัญญากับออฟฟิศจ้ะ
อ่า ค่ะใช้ระยะเวลาในการติดตามศึกษาข้อมูลของบริษัทนานขนาดไหนคะ
แป๊บเดียวจ้ะประมาณ2 อาทิตย์
มั่นใจเลย
จ้ะแกก็ติดต่อให้ทำเลยจ้ะ
ค่ะนี่ถือว่าลูกค้าติดตามเร็วสุดมั่นใจสุดเลย
มั่นใจจ้ามั่นใจเพราะว่าเขาไปดูอะไรแกหลายอย่างอยู่จ้ะ
ค่ะ บ้าน ค่ะบ้านวันนี้ถ้าให้ประเมินความพึงพอใจ1 ถึง 10พี่ให้เท่าไหร่คะ
ให้10เต็ม10เลยจ้ะ
โอ้ไม่หักสักแต้มเลย
แห่ฮักเลยจ้ะ
สุดยอดเลยนะคะสุดท้ายนี้นะคะบริษัทคมสันขอขอบพระคุณเจ้าของบ้านที่เรียกใช้บริการในครั้งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะแล้ววันนี้บริษัทคมสันรับสร้างบ้านจะมาส่งมอบบ้านพร้อมรีวิวบ้านกันค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตำบลพระพุทธอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะคะและบ้านที่เราจะส่งมอบนะคะก็คือบ้านหลังนี้เลยค่ะ โดยบ้านหลังนี้นะคะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดค่ะอยู่ที่75ตารางเมตรนะคะโดยเป็นเสาสำเร็จยกพื้นสูง60เซนติเมตรค่ะ และบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของระเบียงหน้าบ้านนั่นเองนะคะ แล้วก่อนจะไปชมออปชันภายในพร้อมกันนะคะเดี๋ยวเรามาชมกันก่อนที่ในส่วนของระเบียงหน้าบ้านนะคะทุกคนซึ่งระเบียงหน้าบ้านนะคะจะมีขนาดอยู่ที่6 คูณ 2 เมตรนะคะโดยมีบันไดทางขึ้นลงนะคะทั้งหมด3ขั้นนะคะโดยกระเบื้องนะคะจะปูด้วยกระเบื้องลาย หินอ่อนนะคะสีเทานะคะทุกคน มาดูในส่วนของฝั่งด้านหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีม้านั่งนะคะ แบบไม่มีที่พิงหลังนะคะ ปูด้วยกระเบื้องสีดำเงานะคะ ตัดกันกับตัวสีบ้านได้อย่างสวยงามเลยนะคะ ตามขอบเสานะคะ ลูกค้าก็ได้เลือกเป็นหินกาบสีดำนะคะ รอบล้อมด้วยบัวสีขาวค่ะ ด้านบนก็จะเป็นระแนงสีขาวนะคะ ตัดกันกับขอบเหล็กสีดำแล้วก็ฝ้านะคะ ก็จะเป็นฝ้าเรียบฝังด้วยไฟดาวไลน์ฝังฝ้านะคะ โดยตามมุมบ้านนะคะ ลูกค้าก็ได้เลือกเป็นไม้ฝาเชอร่าสีเทานะคะ เดี๋ยวแบบนึงเสียงแหบ <coughs> ตัดเอาด้วย
พูดใหม่อีกรอบเสียงไม่ได้เมื่อกี้
<coughs> โดยตามมุมบ้านนะคะ ลูกค้าก็ได้เลือกเป็นไม้ฝาเชอร่าสีเทานะคะ ตัดกันกับตัวสีบ้านได้อย่างสวยงามเลย ซึ่งตัวสีบ้านนี้นะคะ ก็หลายบ้านนะคะ นิยมทากันเลยนะคะ
ขอบบัวขอบประตูหน้าต่างนะคะจะเป็นมิเนียมขอบสีขาวสวยมาก กระเบื้องก็สวยมากๆเลยนะคะกับอีกหนึ่งหลังในนี้นะคะแต่ภายในนี้คือสวยมาก
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
โดยภายในของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอน 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว แล้วก็ 2 ห้องน้ำนะคะ ทุกคน แล้วออปชั่นภายในเป็นไงเราไปตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ว้าว ภายในสวยมากเลยค่ะทุกคน และนี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องโถงหรือว่าห้องรับแขกนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีขนาดอยู่ที่6 คูณ 3.5 เมตรนะคะ ทุกคนโดยลูกค้านะคะก็ได้เลือกไฟสวยงามนะคะ ติดบนฝ้าด้วยนะคะ ก็สามารถนำไปเป็นแบบได้เลยนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ อยากได้ไฟสวยงามแบบนี้นะคะ โดยผนังของตัว ห้องของห้องโถงนะคะ ลูกค้าได้เลือกทาเป็นสีขาวนะคะ ซึ่งตัดกันกับขอบกันเปื้อนที่เป็นสีเทาอ่อนนะคะ คุมโทนมากเลยนะคะ ลูกค้าก็ได้เลือกลงเฟอร์นิเจอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่มุมนี้
สวยมากนะคะเป็น ไฟหลุม2ชั้นนะคะแล้วก็มีไฟวอร์ม
ใช่แล้วค่ะซ้อนด้วยไฟวอร์มนะคะ รอบล้อมด้วยไฟดาวไลน์ฝั่งฝ้านั่นเองนะคะ ทุกคน
โอ้โหมองตรงไหนคือบ้านหลังนี้แมททุกส่วนเลยสวยมากๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะโดยกระเบื้องนะคะ ก็จะปูด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ แบบเงานะคะ ทุกคน
ลายหินอ่อนสีขาวด้วยสะอาดมากดูมาแบบ
ใช่แล้วค่ะ
สวยมากๆเลย
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อที่ห้องนอนห้องแรกตามมาได้เลยค่ะในส่วนของประตูนะคะ ก็จะเป็นประตูเมลามีนลายไม้ซ้อร่องสีเทานะคะ ลูกบิดก็จะเป็นลูกบิดการโยกแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็ได้เลือกเป็นห้องทำงานนั่นเองนะคะ ซึ่งมีขนาดกระทัดรัดน่ารักพอดีเลยนะคะ ในส่วนของห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่าง2มุมนะคะ ทุกคนอยู่ในส่วนของฝั่งหน้าบ้านแล้วก็ข้างบ้านนั่นเองนะคะ จะมีหน้าต่างกระจกแบบประตูหรือว่า จะเป็นหน้าต่างแบบสวิงนะคะ ทั้งหมด2บานเลยนะคะ สามารถเปิดใช้งานได้ ในส่วนของฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างกระจกแบบบานเลื่อนนะคะนี่สามารถเปิดรับลมได้แบบนี้เลย อยู่ในส่วนของฝั่งข้างบ้านนะคะบ้านลูกค้าก็จะติดถนนเลยนะคะ ด้านบนก็จะเป็นฝ้าเรียบฝั่งด้วยไฟดาวไลน์ฝั่งฝ้าสีดวงมีไฟสวยงามนะคะ ที่ลูกค้าได้เลือกแบบนะคะ ได้ซื้อเข้ามาให้ทางช่างเราติดตั้งให้ด้วยนะคะ ก็สามารถนำไปเป็นแบบได้เลยนะคะ ห้องทำงานเล็กกระทัดรัดมากนะคะ ชมวิวสวยๆมาค่ะทุกคนต่อไปเรามาชมกันต่อที่ห้องนอนห้องที่2ซึ่งจะอยู่ข้างๆกันเลยนะคะ ประตูก็จะเป็นแบบเดียวกันค่ะ ประตูมีลายไม้นะคะเซาะด้วยสีเทานะคะ ว้าว ห้องนอนห้องที่2นี่ สวยตั้งแต่ไฟแล้วนะคะ ทุกคนขาวสะอาดดูสบายตามากเลยนะคะ ขนาดของห้องนอนห้องที่2นะคะ ขนาดก็จะอยู่ที่3 คูณ 4.5 เมตรนั่นเองนะคะ ซึ่งมีขนาดที่กว้างมากนะคะ จะมีหน้าต่างทั้งหมด2แบบนะคะ ทุกคนจะอยู่ในส่วนของด้านหลังของตัวบ้านนะคะ จะเป็นหน้าต่างแบบวันเวย์นะคะกระจกแบบวันเวย์เปิดแบบนี้เลยนะคะ และในส่วนของฝั่งข้างบ้านนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างมีเนียมสีขาวเช่นเคยค่ะ ก็จะเป็นแบบเปิดกลางแบบนี้นะคะ ทุกคน แบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ในส่วนของผนังห้องนะคะ ลูกค้าก็ได้เลือกทาสีขาวนะคะ ทั่วตัวบ้านเลยนะคะด้านบนนะคะก็เป็นฝ้าเรียบฝั่งด้วยไฟดาวไลน์ฝั่งฝ้ามีไฟสวยงามนะคะ สีวอร์มนะคะ อยู่ช่วงกลางด้วยนะคะ
ไฟนี้ลูกค้าเลือกมาเลยนะคะชอบแบบไหน
ใช่แล้วค่ะ
กับอีกแบบหนึ่งวันนี้คือใครอยากเอาไปทำแบบ สวยมากค่ะคุมโทนแบบทุกส่วนเลยสวยจริง
ค่ะ และพิเศษไปกว่านั้นค่ะ ห้องนอนห้องที่2นะคะ ยังมีห้องน้ำในตัวให้ด้วยนะคะ เรามาดูความพิเศษของห้องน้ำห้องนี้ได้เลยค่ะมาค่ะ ต่อไปเรามาดูกันต่อที่ห้องน้ำได้เลยนะคะ ซึ่งประตูก็จะเป็นประตูบานเลื่อนนะคะ เป็นประตูกระจกบานเลื่อนนะคะ เป็นบานฝ้านั่นเองนะคะ ทุกคน โดยภายในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีสุขภัณฑ์ต่างๆ ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชุดชักโครกนะคะ อ่างล้างหน้าล้างมือนะคะโดยความพิเศษนะคะของ กระจกของบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นไฟแบบเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ นี่ก็สามารถนำไปเป็นแบบได้เลยนะคะ ก็ถือว่าสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบนี้เลยค่ะ และในส่วนของอ่างล้างหน้าล้างมือสุขภัณฑ์ต่างๆ ลูกค้าสามารถซื้อเข้ามา บอกกับทีมช่างของเราได้เลยนะคะ ว่าอยากได้รูปแบบไหนนะคะ ฝั่งนี้ค่ะก็ยังมีเชลฟ์ติดตั้งแบบสำเร็จนะคะ ทุกคนสามารถวางอุปกรณ์ภายในห้องน้ำได้เลยนี่ลูกค้าก็ได้เลือกเป็นแบบการวางของแล้วเรียบร้อยนะคะ เครื่องติดตั้งน้ำอุ่นรวมถึงชุดฝักบัวทางเราก็ได้ติดตั้งให้แล้ว โดยมีฉากกั้นแบบลดระดับนะคะ ทุกคนจะเป็นแบบ2 สเต็ปนะคะ จะเป็นแบบ2 สเต็ปนะคะที่แบ่งโซนห้องน้ำและห้องส้วมนะคะทุกคนพื้นก็จะแบ่งระดับนะคะทุกคนกระเบื้องก็จะเป็นแบบด้านนั่นเองนะคะกันลื่นได้ดีเลยนะคะ
แบ่งพื้นเปียกพื้นแห้งนะคะสวยงาม
ใช่แล้ว ในส่วนของผนังนะคะก็ปูด้วยกระเบื้องสูงสุดเต็มฝ้าเพดานเลยนะคะป้องกันเชื้อราได้ดีเลยนะคะด้านบนก็จะเป็นฝ้าเรียบนะคะลูกค้าเลือกเป็นไฟสวยงามที่ลูกค้าซื้อเข้ามาเองนะคะนี่เป็นไฟทรงกลมแบบนี้เลยนะคะมีช่องระบายอากาศและ ช่องดูดอากาศให้แล้วเรียบร้อย
สวยมาก
ใช่แล้วค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อที่ห้องครัวกันได้เลยค่ะ ค่ะทุกคนมาดูกันต่อที่ห้องครัวกันได้เลยนะคะซึ่งห้องครัวจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันกับห้องนอนห้องที่2เลยนะคะ และประตูนะคะก็จะเป็นประตูกระจกแบบดึงหรือว่าแบบผลักนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของขนาดห้องครัวนะคะขนาดก็จะอยู่ที่3 คูณ 3.5 เมตรนั่นเองนะคะโดยครัวนะคะก็จะเป็นทรงโมเดิร์นนะคะติดตั้งด้วยเคาน์เตอร์สำเร็จนะคะปูด้วยกระเบื้องลายดำเงานั่นเองนะคะทุกคนในส่วนของอุปกรณ์ภายในครัวทางเราก็ได้ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำระบบไฟนะคะรวมถึงซิงค์ล้างจานนะคะแบบสองหลุมอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกแบบมาได้เลยนะคะแล้วก็ปลั๊กไฟนะคะไว้เสียบหม้อหุงข้าวหรือว่าอุปกรณ์ภายในห้องครัวนะคะรวมถึงผนังนะคะทุกคน ในส่วนของฝั่งนี้นะคะก็จะปูด้วยกระเบื้องสูงสุดถึงฝ้าเพดานเลยนะคะป้องกัน ควันนะคะการเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะคะ มาในส่วนของฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นชุดเตาแก๊สนะคะ ที่ลูกค้าได้เลือกแบบมาเองนะคะแล้วก็มีเครื่องดูดควันแล้วเรียบร้อยด้านล่างก็จะมีเคาน์เตอร์ค่ะไว้เก็บอุปกรณ์ภายในครัวนะคะแบบนี้เลยนะคะ นี่อันนี้ก็สามารถวางถังแก๊สได้เลยนะคะลูกค้านี่ค่ะก็จะมีช่องโล่งๆตรงนี้นะคะไว้วางของนะคะและยังมี ช่องเล็กๆค่ะนี่ที่ลูกค้าเขาได้เลือกออกมาเองว่าอยากเก็บอะไรไว้ตรงไหนแบบไหนนะคะนี่ก็ลูกค้าเลือกเองได้เลยนะคะ โอเค ในส่วนของหน้าต่างจะมีทั้งหมด2ฝั่งนะคะจะอยู่ในส่วนของฝั่งด้านหลัง ด้านข้างของตัวบ้านแล้วก็ด้านหลังของตัวบ้านนั่นเองนะคะสามารถเปิดใช้งานได้แบบนี้เลยค่ะ เครื่องดูด ควันนะคะดูดอากาศนะคะ อีกช่องหนึ่งนะคะทุกคนด้านบนก็จะเป็นฝ้าเรียบฝั่งด้วยไฟดาวไลน์ฝั่งฝ้าสีร่วงมีไฟสวยงามทรงห้อยนะคะอยู่ช่วงกลางให้ด้วย ในส่วนของผนังฝั่งนี้นะคะก็จะทาด้วยสีขาวนั่นเองนะคะพื้นกันเปื้อนก็จะเป็นสีเทาและพิเศษไปกว่านั้นนะคะยังมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะคะที่เอาไว้ใช้ส่วนรวมนะคะทุกคนซึ่งห้องน้ำห้องนี้มีความพิเศษยังไงมาชมกันต่อได้เลยค่ะ ส่วนของห้องน้ำนะคะทุกคนนี่ ก็จะเป็นห้องน้ำแบบส่วนรวมเลยนะคะโดยมีเคาน์เตอร์แบบลอยนะคะนี่ลูกค้าก็ได้เลือกแบบมาเองเลยนะคะรวมถึงชุดกระจกนะคะแล้วก็มาในส่วนของฝั่งนี้ค่ะก็จะมีชักโครกนะคะทุกคนแล้วก็มีเชลฟ์นะคะติดตั้งแบบสำเร็จนะคะ3ระดับเลยนะคะ นี่ลูกค้าก็ได้เลือก ซื้อต้นไม้แล้วก็ซื้อไฟนะคะมาตกแต่งแล้วเรียบร้อยค่ะ
เราทำเป็นเชลฟ์เป็นชั้นเป็นชั้นมานะคะ
ใช่แล้วค่ะตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะว่าอยากได้แบบไหน
ค่ะในห้องน้ำนี้ก็ปูกระเบื้องนะคะทั่วห้องน้ำเลยสวยมากเป็นห้องน้ำไว้สำหรับรับแขกนะก็เล็กๆกระทัดรัดมินิมอลดีนะคะ กระเบื้องก็จะเป็นกระเบื้องแบบด้านนะคะเหมือนคล้ายๆกับห้องน้ำห้องที่2ในส่วนของกระเบื้อง บนนะคะจะเป็นไฟที่ลูกค้าซื้อมาเองเป็นไฟทรงกลมนะคะมีลูกเล่นแล้วแต่ที่ลูกค้าชอบนะคะจะเอาเป็นไฟดาวไลน์หรือไปซื้อพิเศษมาให้เราติดตั้งให้ก็ได้นะคะ สวยมากกับอีกหนึ่งห้องน้ำในวันนี้
ใช่แล้วค่ะและต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปเดินชมรอบตัวบ้านพร้อมกันได้เลยค่ะซึ่งจะมีประตูนะคะทุกคนสามารถเปิดทะลุไปในส่วนของข้างบ้านได้ด้วยนะคะทุกคนในส่วนของฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นประตูกระจกแบบดึงหรือว่าแบบผลักนั่นเองนะคะ
ค่ะซึ่งหลายบ้านเราจะเห็นเป็นประตูไม้
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
นี่ก็จะมีบันไดทางขึ้นลงให้ด้วยนะคะ
สวยมากเลย
มาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเดินชมกันตั้งแต่ด้านหลังของตัวบ้านเลยนะคะ ในฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านหลังของตัวบ้านนะคะซึ่งจะอยู่เป็นโซนของหน้าต่างของห้องครัวนั่นเองนะคะก็จะรอบล้อมด้วยบัวสีขาวนะคะทุกคนโดยตัวสีบ้านนี้ก็ทาด้วยสีเทานะคะตัดกันกับขอบบัวนะคะที่เป็นสีขาวแล้วก็พื้นกันเปื้อนนี่ก็จะเป็นสีเทาเข้มนั่นเองนะคะ สวยงามมากเลย
คานะคะจะเป็นแบบ2ชั้นนะคะสวยมาก และด้านบนก็จะเป็น ไม้ฝาเชอร่านะคะ ที่ก่อนระหว่างหลังคาลงมาสวยมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะและนี่ก็จะเป็นในส่วนของหน้าต่างนะคะของฝั่งด้านหลังของตัวบ้านนะคะก็จะเป็นหน้าต่างของห้องนอนห้องที่2นั่นเองค่ะ
วันนี้อากาศดีวิวดีด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ และนี้นะคะฝั่งนี้ฝั่งข้างบ้านของเรานะคะก็จะเป็นหน้าต่างฝั่งห้องนอนห้องที่2เช่นเคยนะคะทุกคนก็จะดูกว้างใหญ่มากเลยนะคะตรงนี้
จะเป็นหน้าต่างเปิดกลางนะคะ
ใช่แล้วค่ะ มาในส่วนของฝั่งนี้ค่ะ โซนห้องแรกนะคะแล้วก็หรือว่าลูกค้าเขาจะใช้เป็นห้องทำงานนั่นเองนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านนอกนะคะของหน้าต่างแบบสวิงนะคะ นี่โดยรอบล้อมด้วยไฟกิ่งนะคะทุกคนโดยตกแต่งด้วยไฟกิ่งทรงกลมนะคะทุกคน
ตรงมุมบ้านก็มีไม้ฝาเชอร่านะคะตรงมุมนี้สีเทาด้วยสวยมาก บ้านก็จะดูโดดเด่นนะคะ หลังคาก็สวยมากๆเลย
นี่ก็อยู่ในโซนของด้านหน้าบ้านของเราแล้วนะคะ โอเค มาใหม่
เดี๋ยวฉายอีกรอบนะคะให้เห็น ทั่วตัวบ้านสวยมาก นี่นะคะเสาทุกเสาหน้าบ้านเป็นหินกาบทั้งหมดเลยสีดำ ตัดกันแมทกันได้สวยจริงๆ ค่ะ นี่มุมค่ะ
นี่ค่ะ ตามมุมบ้านนะคะ ก็ยังตกแต่งด้วยไม้ฝาเชอร่านะคะ ทุกคนทาด้วยสีเทาเข้มนั่นเองนะคะ นี่แบ่งระดับได้อย่างสวยงามเลยนะคะ หลายๆคนอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่างบก่อสร้างรวมช่างนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะบ้านสวยๆนะคะ รวมงบก่อสร้างแล้วนะคะ ทุกคนอยู่ที่ 800,000 บาทนั่นเองค่ะ
800,000ถ้วนเลยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้สวยขนาดนี้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาช่างสร้างบ้านนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ 082-377-1439 ช่างคมสันนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราและทีมงานขอขอบคุณเจ้าของบ้านที่เรียกใช้บริการบริษัทคมสันรับสร้างบ้านสายลุยไม่คุยนาน และเราฝากติดตามผลงานของพวกเราได้ที่ช่อง TikTok YouTube Facebook ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับใครนะคะอยากสอบถามแบบเร่งด่วนเลยนะคะ ทุกคนสามารถแอด ID Line ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้เราและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย